Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายเกียรติศักดิ์วงศรียา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่าอ้อยบำรุงวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเหล่าอ้อยบำรุงวิทย์ ตั้งอยู่ที่บ้านขอพัฒนา หมู่ที่ สิบสอง โดยมีเขตพื้นที่บริการจำนวน สี่ หมู่บ้าน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน ข้อมูลด้านการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้า นายกิติศักดิ์วงศรียา ผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่าอ้อยบำรุงวิทย์ ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถและวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ มีการวางแผน พัฒนา และปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลต่อคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน
Wave Beats Music.
ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม เค ที เอส Smart Model เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครู แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ คณะกรรมการบริหารหลักสูตร มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนร่วมกับครู โดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการติดตาม ประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา มีการรายงานผล และนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป ห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ตลอดจน ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา หก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร เค ที เอส Smart Model พัฒนาครู จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารงานเรื่อง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ด้วยรูปแบบการบริหารงาน เค ที เอส Smart Model ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป สอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาการระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ บริหารงานด้วยนวัตกรรม เค ที เอส Smart Model มีระบบบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบ บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล สาม การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศ ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึง และนำมาใช้ได้ทันเวลา ด้วยการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยครูดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ การใช้นวัตกรรม เค ที เอส Smart Model เพื่อการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนาปรับปรุง ระบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม เค ที เอส Smart Model สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ บริหารงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชน ที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัย เข้าถึงได้ง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายและผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับทางชุมชนและท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้าอบรมสัมมนา ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำมาใช้ในการบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพ สาม รางวัล ผลงานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลครูดีสี่ร่องคำ รางวัลและผลงานด้านการพัฒนาตนเอง รางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สอง รางวัลและผลงานด้านผู้เรียน รางวัลจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม รางวัลผลงานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการและเลขานุการสมาคมผู้บริหารสถานศึกษากมลาไสยร่องคำ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนด้วยรูปแบบการบริหารงาน เค ที เอส Smart Model ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ส่วนที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย จากรายงานที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งมั่นในการพัฒนาต่อไป ขอขอบคุณข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการทุกๆท่าน และจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในลำดับต่อไป
ถิ่นเมืองไทยอันกว้างใหญ่ไพศาลอยู่จรานอยู่ทุกวันสังพันเทียบเจ้า มีองค์ภูมิพลล้นเกล้าเจ้าไทย ราชินีอัมภัยเป็นร่มใจเรา มีพืชพันธุ์ทั่วทั่วได้ทั้งสิ้นจนแก่จนเฒ่า ในความมีสา ในนานั้นมีรวงข้าวหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวทั่วไทยทำกิน